มาเริ่มมาก็แหลกเลยครับผมปิงกันเลยทีเดียวโอ้โห ใครบุกบ้านกูเนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม Clash of Clans ของเรากันอีกเช่นเคยนะผมคิดอะไรไม่ออกให้บอก Clash of Clans ช่วยมาเป็นที่พึ่งกูหน่อยครับผม วันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมจะมาอัปเกรดบ้านซึ่งเวลาในการอัปเกรด สิบแปด ชั่วโมง แต่ไม่เป็นไรครับผมเรามีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าคัมภีร์ตำราสิ่งก่อสร้าง มาใช้ไงวะ พออยู่บ้านเจ็ดเราก็จะปลดล็อกน้ำดำครับผมไม่รู้บุไม่รู้เสียอะไรหรือเปล่าความท้าทายประจำฤดูกาลน่าจะเป็น Battle Pass กูก็มีไม่ใช่เหรอเนี่ย แถมใกล้เต็มแล้วด้วย แต่ช่างมันแล้วกันก็ ช่างมันแล้วกันแล้วก็จะปลดล็อกผู้กล้าก็จะเป็นราชันคนเถื่อน คนเถื่อนอัปเกรดแล้วเนี่ยแล้วก็มังกรลูกกระจอกจอกแต๊กอะไรช่างมันเถอะไปอัปเกรดเลยดีกว่าพูดมากไปกดไปเลยว้าว ขึ้นบ้านเจ็ดแล้ว จิปปี้ อ๋อนี่เหรอปลดล็อกแล้วอะคืออะไรวะ skin ผลประโยชน์อ๋อเราสามารถเลื่อนเป็นบัตรทองได้แล้ว อ่าเราสามารถเติมได้แล้วครับผม อ้าวแล้วของ ตอนบ้านหกหัว กูยังไม่ได้กดรับเลยไอ้เกม
อุ้ย ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
แต่ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยทรัพยากรกูจะได้ใช้สักทีมึงดูน้ำอมฤตกูดิเนี่ย <laughs> โอเคก็จะปลดล็อกของมากมายโว้นี่คืออะไรอ่ะ หอแห่งผู้ก่อ คืออะไรวะ แต่ช่างมันไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะสิ่งที่เราต้องการเลยคือสิ่งนี้ครับผม นี่กูอยากอัปเกรดตัวละครแล้วนี่ แล้วก็มีอะไรแพงๆไหมมันจะได้ผ่านตังผ่านน้ำอะไรอุ้ยนี่ไงกำแพงไงนี่แล้วดูกำแพงบ้านกว่าเฟี้ยวงอ แล้วก็กด กู้เงินเขาก็สอ อิ่มเลยทีนี้ว้ายไม่ได้จะเติม โอ้ ตัดออกนะมึงตัดออกนะตัวกูในอนาคตถ้าตัดถ้าไม่ตัดออกนี่เห็นนะ เห็นความลับกูหมดเลย อันที่จริงผมยังอัพไม่หมดเลยครับผมไอ ไอเครื่องผลิตเนี่ยกูขอข้ามอย่างหนึ่งเลยคือไอเครื่องผลิตอย่างอื่นเดี๋ยวกูอัพให้ตันแต่ไอเครื่องผลิตอะกูไม่ไหวจริงๆมันเยอะมากแล้วเวลาอัปเกรดมันใช้เยอะ มากๆ เรามีกำแพงฟรีๆครับผม เอาไปไว้ตรงไหนดีวะ เออแถวๆนี้แล้วกันเนาะ นี่ มันฟรี เมื่อก่อนนี่เสียตังค์นิดๆหน่อยๆครับผม เดี๋ยวนี้ทำให้มันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยอะเกมเนี้ย เมื่อก่อนที่ผมเคยเล่นนะคือแบบโอ้โหกว่ามึงจะสร้างกำแพงได้ไอ้ช่วงบ้านหนึ่งบ้านสองอะกว่าจะสร้างกำแพงได้อะโอ้โหแพงยิบหาย เดี๋ยวนี้มันแบบเล่นง่าย เล่นง่ายมากๆเดี๋ยวเราจะทำการสร้างที่ผลิตน้ำดำครับผม นี่สร้างไปเลย แล้วก็จะทำการอัปเกรดในส่วนตัวของโรงทหารเลยดีไหม อืม เดี๋ยวขออัปเกรดกำแพงก่อน หมดไวจังวะ แต่ไม่เป็นไรครับผมเรายังมีแต้มอันนี้อยู่ อ่าแลกมาแสนห้า แพงเหลือเกิน อืออืออือกูไม่เห็นช่างก่อสร้างมาสร้างสักตัวเลยวะอ๋ออัปเกรด อัปเกรดอันนี้ หนึ่งล้านโอ้กูจนเลย โอ้เบบี้กูจนเลย และแถมตอนนี้เราไม่มีโบนัสดาวแล้วก็ผมเราจะไม่มีไอ้คลังตรงนี้เอาไว้เป็นเงินกู้ขอธกสงั้นเราก็ไปปล้นสิจ๊ะ ยากอะไร ไปไปปล้น อู้ เย้ แล้วตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงตรุษจีนเว้ยแต่หลังจากแต่ว่าตอนที่ลงคลิปอะกูว่าน่าจะออกไปแล้ว กิจกรรมตรุษจีนอะไปเลยบอลลูนน้อยผู้น่ารัก แดดดีรักเหลือเกิน โอ้โหเหล่างูน้อยออกมาแล้ว จัดการพระราชา โอ้โหทำไมเหมือนมันจะสู้ไม่ค่อยได้เลยวะ มันตีแบบ เอ โอ อี กันเหลือเกินนะบ้านเนี้ย โอ้ย งูกูเด้ง งูกูเด้ง มามางูเด้ง งูเด้ง งูเด้ง โอ้ย ไอพวกกระดูก ร้ายแรง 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 เข้าบ่อหิวก่อนได้นะลูก โอ้โหระเบิดออก งูเจ็บปวด โอ้โห แล้วดูเงินเด้ง น้ำอมฤตน้ำดำ โอ้ปวดพราด อ้าว เฮ้ย งูกูแตก เรียบร้อยครับผม สิบห้าถ้วยอิ่มๆ พร้อมกับตังทรัพยากรและเล็กๆ น้อยๆ น้ำดำเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะเว้ย และแถมใช้เยอะที่สุดในบรรดาทั้งหมดอะกูว่า เพราะน้ำดำบ้านหนึ่งเวลาเราปล้นเนี่ยมันจะได้แค่หลักพันสองพันเองมั้งช่วงแรกๆอะ หลังๆก็แสน อืม แต่พวกทรัพยากรเงินกับน้ำอมฤตเนี่ยเป็นล้าน ไอ้ช่วงหลังๆบ้านสิบขึ้นน่ะแต่น้ำดำเนี่ยใช้เยอะจริงอัปเกรดพระราชาราชินี ตัวอะไรอีกก็ไม่รู้ในอนาคตอีกอะ ตอนนี้เราก็ต้องเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ พวกมึงทำงานช้ากันจังวะช่างก่อสร้าง โอ้แต่ละตัวหนึ่งวันสามชั่วโมงเจ็ดโอ้โห โอ้โหโอ้โหพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ด พอเราเติมแล้วเติมกี่โอ้สองร้อยสี่สิบเก้าบาทไหมโคตรแพง รางวัลสูงสุดคืออ้าวไหน skin กูวะเฮ้ย skin กูอยู่ไหนอะ คือเราเติมอ๋อนี่ไงขั้นแรกเลย skin ผู้คุมนาคาผู้คุมงู มันคือของตัวอะไรอะ เออแป๊บหนึ่งนะมันคือของตัวไหนวะ มัน ตัวเหี้ยอะไร มันตัวไหนวะจำไม่ผิดมันจะเป็นในตัว เออนี่หรือเปล่าผู้คุมผู้ยิ่งใหญ่อะไรเนี่ย เราไปไหนแกวะ ผู้คุมผู้ยิ่งใหญ่อะไรสักอย่างอะเมื่อกี้อะ อ่าผู้คุมผู้ยิ่งใหญ่กูหายเออเนี่ยไอ้ผู้คุมผู้ยิ่งใหญ่นี่หรือเปล่า มันน่าจะขี่เมฆได้ เป็นโกคูเลยเฮีย
ทรัพยากรน้อยวะเราต้องการสองแสนขึ้น ถ้าเกิดทรัพยากรสองแสนไม่ขึ้นเราไม่ปล้น เฮ้ยทำไมบ้านนี้มันจนเรื่องตังค์เยอะแต่น้ำมันมันเยอะนะเว้ยแต่ตังค์ไม่จนจน
ไม่ถึงแสนกูก็ไม่ปล้น กูถามจริงมึงจะเก็บบ้านอะไรกัน โอ้บ้านเจ็ดแต่ดูสภาพแต่ดูแต่ละอย่างของมันอะโอ้โห กูใช้บาบาเลียนทั้งทีมยังสู้ได้อะ ยากไปหน่อยวะแม่งมีอันนี้ด้วยราชินี โอ้ my god โคตรห่างกันเลยบ้านนี้ไม่ถูกกันหรือยังไงวะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมปล่อยลงไปเลยว้าว so happy so love so love snake โอ้โหโอ้โห นี่กอบบินปล้นไปลูกปล้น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 เร็ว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  โอ้ไม่ งูของฉัน โอ้โห มหาศาลมากตอนนี้ อ่ะบ่อฮิวไป ไอ้เหี้ยระเบิดโอ้ไม่โอ้ฮิว ดีนะพี่ฮิว แม่งระเบิดโคตรแรงเลย อันนี้บ้านแปดใช่ไหมเนี่ย เอ้ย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 ขอสองดาวก็ยังดีนะเออ แล้วแล้วแล้วโอ้ยโหโคตรโคตรแรงมากโอ้โหงูกูแทบหมดแล้วไม่นะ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  ขอปนน้ำดำก่อนเออน้ำดำกูตันแล้ว นี่นี่ปนเข้าไปปนเข้าไปปนอีกปนอีก เฮ้ยอะไรอะเท่จังอยากได้มั่ง น่าจะเป็นช่วงฮาโลวีนหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยผมว่าได้สามดาวนะเนี่ย เออผมว่าได้สามดาวถ้างูมันร่วมแรงร่วมใจกันมากกว่านี้ถ้าไอ้สามสามตัวเนี้ยเอ้ยสี่ตัวเนี้ยไม่ตีแต่อะไรก็เป็นลูกปัญญาอ่อน แต่ว่างูกูแข็งแกร่งมากตัวอีเวนท์ที่โกคลิปอะ มึงจะกระโดดมาตรงนี้โอ้โหแล้วดูเอาเหลือกี่ตัวที่ไปตี โอ้โห โอเคอย่างน้อยทำลายเทสลาได้แล้วเว้ย เรียบร้อยอ้าวไหนอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้แคมป์ไฟ และนี่ก็คืองูทั้งนับสิบตัว ยี่สิบสามสิบตัวเลยน่ะ ที่รอดชีวิต มันยังต้องใช้ช่างก่อสร้างอยู่ไหมกูลืมว่ะ ใช่ไหม กูก็ไม่เห็นว่ามันจะมาก่อสร้างกำแพงให้กูเลยนะไอ้พวกช่างก่อสร้างเนี่ย กูก็เห็นมันอัปเกรดอัตโนมัติเองอะ แอ่ง ส่วนบ้านมืดก็กำลังพัฒนาอยู่ครับผมกลายเป็นเวลสี่อยู่ อ่ะไปคิดแล้วไม่ออกให้กดบ้านมืดไปด้วยครับผมคลิปมันจะได้ยาวๆ โอ้ กูไม่อยากให้คลิปยาวละ หมดไรตายอยากแล้วก็ปล่อยยักษ์แม่ง นี่ต่อยต่อย อ๋อโอเคถ้าเกิดกูกดมากกว่านี้น่าจะเจอบ้านที่มันอัปรีไปมากกว่านี้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ช่องมากๆอย่าลืมกดติดตามแอนแชร์ด้วยนะครับผมถ้าไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นผมดูเฉยๆก็ขอบครับสกีดีบายเลยครับผมบายแล้วเราก็มานั่งดูยักษ์ตายห่ากันดีกว่าครับผมมาเรามาเจอเครื่องประหารในพวกตัวตีใกล้ละเรียบร้อยผมตายแล้วหนึ่ง เรียบร้อยผมตายแล้วสองอ่าตายสามเย้ ค่อยพ่อมึงเล่นนะ